และที่สำคัญใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆหนูแนะนำนะคะ ให้ดูบ้านหลังของพี่กวางเนี่ยเป็นแบบไล่เดียค่ะ เพราะว่าจัดสรรได้ดีมากมีห้องโถงมีระเบียง มีห้องครัว มีห้องนอนถึง 4 ห้องจุๆไปเลยนะคะ บันไดของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 11 ขั้นด้วยกันนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ด้านบนประกอบไปด้วยนะคะ2ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ ผู้สูงอายุนะคะของคุณพ่อเนาะก็ไม่อยากให้คุณพ่อแบบเดินขึ้นบันไดนะคะพี่เจ้าของบ้านบอกก็เลยแบบทำห้องชั้นล่างพร้อมกับห้องน้ำและห้องน้ำของเขาเนี่ยออกแบบไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะไม่ได้อยู่ในแบบห้องนอนนะคะ เพราะว่าพี่บอกว่าชินกับการที่แบบมีห้องน้ำอยู่นอกบ้านนะคะ นอกห้องนอน อยากจะได้แบบห้องนอนคือห้องนอนเลยนะคะ ก็เลยจะเป็นโซนแรกนะคะที่เราจะพามารับชมคือบริเวณของห้องโถงโล่งๆค่ะ ให้ดูเลยนะ ก่อนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเห็นแบบอิฐแดงนะคะ ช่างหมูเนี่ยงานเขามีคุณภาพตรงที่เขาใส่ตะข่ายกรงไก่ทั้งหมด มีเทเอ็นทับหลังนะคะ วงกบคือทำครบหมดคานใหญ่นะคะ คืองานที่แบบอยากจะให้ดูผลงานก่อนนี่ท่านผู้ชมลองดูดิม้วนที่เขาให้เนี่ยจะเป็นม้วนแบบนี้นะ นี่ใส่แบบว่าติดให้ทั่วเลย กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมอยู่ที่สนามชัยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ พามาชมบ้านชั้นครึ่งนะคะ เป็นหลังคาปั้นหยาค่ะ หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยถึง 170 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็พร้อมโรงจอดรถสวยๆเลยค่ะ อยากจะได้บ้าน สร้างบ้านทั่วประเทศ ผลงานดีมีคุณภาพนะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ ตืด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  ก่อนเข้าไปรับชมนะคะ ในตัวบ้านหน่อยต้องขอขอบคุณนะคะพี่กวางด้วยนะคะ เจ้าของบ้านใจดีที่ให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นแบบไอเดียค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ใครที่อยากได้ช่างสร้างบ้านทั่วประเทศห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็ผลงานดีนะคะ นี่เลยค่ะ เราเริ่มต้นที่ หลังคากันก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นคอนกรีตแผ่นเรียบนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อิฐแดงเจาะเข็มให้ด้วยนะคะเนาะแล้วที่สำคัญบ้านหลังนี้มีหน้ากว้างถึง 10.5 ยาวลึกอยู่ที่ 10 นะคะ พื้นที่ในซอย 170 ตารางเมตรค่ะ ไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะก็วันนี้เรามาไกลถึง อยุธยานะคะ พาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะคะ ชั้นครึ่งสวยๆนะคะ บ้านนะคะออกแบบมาเพื่อพี่เจ้าของนะคะ ชอบแบบไหนก็มีแบบให้ช่างนะคะ ตีราคาแล้วก็จัดทำหลังนี้สร้างในราคา 2,800,000 บาทค่ะท่านผู้ชม ยกสูงจากพื้นเนี่ยถึง 1 เมตรด้วยกันนะคะ บันได 5 ขั้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าในตัวบ้านเราจะมาดูชั้นล่างกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะเป็นบริเวณของโรงจอดรถโล่งๆเลยนะคะ และมีห้องน้ำค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ขนาดนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะขึ้นให้ดูนะคะ ว่าแต่ละห้องมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ของคุณพ่อเนาะก็ไม่อยากให้คุณพ่อแบบเดินขึ้นบันไดนะคะพี่เจ้าของบ้านบอกก็เลยแบบทำห้องชั้นล่างพร้อมกับห้องน้ำและห้องน้ำของเขาเนี่ยออกแบบไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะไม่ได้อยู่ในแบบห้องนอนนะคะ เพราะว่าพี่บอกว่าชินกับการที่แบบมีห้องน้ำอยู่นอกบ้านนะคะ นอกห้องนอน อยากจะได้แบบห้องนอนคือห้องนอนเลยนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบ3ห้องนอน4ห้องน้ำ เอ้ย4ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ เป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์น้องเอ๋ด้วย ใครอยากดูบ้านโซนไหนนะคะ จังหวัดอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้าไว้นะ เดี๋ยวน้องเอ๋กับน้องบูมนะคะ จะหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ ขึ้นไปในตัวบ้านกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นบริเวณของระเบียงนะคะ จัดไปเลยค่ะทรง L สามารถเดินได้รอบเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมไปถึงห้องครัวด้วยนะคะ แต่เราเข้าทางด้านนี้ก่อน โซนแรกนะคะที่เราจะพามารับชมคือบริเวณของห้องโถงโล่งๆค่ะ ให้ดูเลยนะ ก่อนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเห็นแบบอิฐแดงนะคะ ช่างหมูเนี่ยงานเขามีคุณภาพตรงที่เขาใส่ตะข่ายกรงไก่ทั้งหมด มีเทเอ็นทับหลังนะคะ วงกบคือทำครบหมดคานใหญ่นะคะ คืองานที่แบบอยากจะให้ดูผลงานก่อนนี่ท่านผู้ชมลองดูดิม้วนที่เขาให้เนี่ยจะเป็นม้วนแบบนี้นะ นี่ใส่แบบว่าติดให้ทั่วเลยนะคะ ตั้งแต่ปลั๊ก ตรงมุมวงกบติดให้หมดนะคะ การแตก นะคะประมาณนี้เลยนะคะ ห้องโถง ชั้นแรกนะคะ เราจะพาไปดูกับบริเวณของห้องครัวก่อนดีกว่าค่ะทางด้านนี้นะคะ จะเป็นบริเวณของห้องครัว นะคะ ห้องครัวตรงนี้ โซนนี้ เป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ ก็จะเชื่อมไปด้านหน้าคือสามารถเดินด้านหน้าด้านข้างได้หมดเลย ก็คือทำกับข้าวตรงนี้ รับประทานอาหารตรงนี้ได้จบค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบปล่อยโล่งนะคะ ทำให้แบบเขาเรียกว่าบรรยากาศนะ วิวนะคะ ดูวิวด้วยดูบรรยากาศด้วยแล้วก็โฟล์ด้วยนะคะ ลมเข้าได้ดีมากๆเลยค่ะ โซนตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณของห้องน้ำท่านผู้ชม ห้องน้ำห้องที่2นะคะอิฐแดงทั้งหลังเลยนะคะ ยันห้องน้ำเลยนะคะ ข้อดีก็คือ เขาเรียกว่า บางที่เนี่ยเราจะเห็นแบบอิฐแดงแบบกลัวบ้านแบบร้อน แต่ของช่องหมูเนี่ยอิฐแดงอะเย็นมากๆเลย ขนาดตากแดดข้างนอกหนูมาจับดูนะยังเย็นเลยนะคะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋จะพาไปรับชมกับห้องนอนห้องที่2กันเลยค่ะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องนอนของเขาแต่ละห้องนะคะ มีทั้งหมดเขาเรียกว่าจัดแบบได้ดีมากๆลงตัวคือใหญ่ทุกๆห้อง และที่สำคัญใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆหนูแนะนำนะคะ ให้ดูบ้านหลังของพี่กวางเนี่ยเป็นแบบไอเดียค่ะ เพราะว่าจัดสรรได้ดีมากมีห้องโถงมีระเบียง มีห้องครัว มีห้องนอนถึง4ห้องจุๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเขาจะมีแบบว่า เซาะร่องด้วยนะคะของวงกบด้วยระหว่างกับปูนเนาะ และขึ้นไปด้านบนกันเลยดีค่ะ1 2 3 4 5นะคะบันไดของเขาเนี่ยมีทั้งหมด11ขั้นด้วยกันนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะ ด้านบนประกอบไปด้วยนะคะ2ห้องนอนและ1ห้องน้ำค่ะ เรามารับชมกับห้องนอนห้องที่3กันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะช่างหมูจะเน้นบ้านสไตล์แบบโปร่งสไตล์แบบยุโรปนะคะ สูงสูงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมคือตัวบ้านสูงมากเวลาทำฝ้ามาก็ไม่ต่ำกว่า3เมตร2เมตร90 3เมตรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็เย็นหน้าต่างให้ในห้องเนี่ยถึง3บานด้วยกันนะคะหน้าต่างเขาจะให้เป็นสั่งตัดทั้งหลังหลังนี้นะคะ170ตารางเมตรกับงบก่อสร้าง2,800,000 บาทค่ะช่างหมูรับสร้างบ้านทั่วประเทศด้วยนะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรวมตอกเข็มด้วยนะคะเข็มตอกนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาค่ะห้องนี้นะคะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะคะห้องที่3แล้วเห็นไหมคะห้องน้ำเขาอิฐแดงแล้วก็คานเขาใหญ่มากท่านผู้ชมดูดิ ทับหลังเขาก็ใหญ่ ไปจ้ะ อีกห้องนี้นะคะเป็นห้องที่4แล้วค่ะ ห้องนี้หนูชอบมากคือวิวดีสวยนะคะออกแบบได้ดีและลงตัวมากๆที่มีหน้าต่างเนี่ยถึง2บานด้วยกันนะคะดูวิวด้านนอก นะคะวิวดีอากาศเย็นนะคะพร้อมกับระเบียงด้านหน้า เป็นระเบียงไว้นั่งแบบชมวิวทิวทัศน์ทานกาแฟยามเช้า สวยๆนะคะ ถ้าใครอยากจะรับชมนะคะผลงานของช่างหมูเนี่ยมีทั่วเลยนะคะตั้งแต่ในกรุงเทพก็มีปริมณฑลอยุธยาราชบุรีสระบุรีนะคะมีครบมากๆอยากให้มาดูผลงานก่อนนะคะถ้าสนใจช่างหมูสามารถโทรได้ที่เบอร์ 066-128-9595 นะคะเดี๋ยววันนี้น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่รับชมและติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ว่าจะเป็นรีวิวที่ไหนพี่ๆก็คอยคอมเมนต์คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ